จริงๆ หนูว่าฝันมีทุกแบบเลยอะฝันไร้ขีดจำกัดสุดๆอะขนาดในชีวิตเราไม่เคยเดินได้อะในฝันเรายังเคยเดินได้เลยอะ
ความฝันคือ reflection ของสภาพจิตใจแบบ subconscious ของเราในแต่ละวันที่เราต้องเจอ และยิ่งเป็นบุคคลที่เป็น แอล จี บี ที คิว ไอ เอ็น พลัส แล้วก็บุคคลผู้พิการ แล้วก็เจอการทับซ้อนอย่างเงี้ย มันจะสะท้อนในฝัน
นรัตพรไกรฤกษ์ค่ะ ก็เป็นคนพิการที่นั่งวีลแชร์ แต่ว่าถ้าโรคจริงๆแล้วก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
คุณบูมชัชยะศิริวัฒการนนท์นะครับ เป็นนักกิจกรรมด้านสิทธิ non-binary และความหลากหลายทางเพศจาก Non-Binary Thailand นะครับ ความพิการของผมคือเป็นบุคคลออทิสติกนะครับ แล้วก็สมาธิสั้นด้วยครับ พวกเราฝันเป็นนะครับ ฝันถึงเรื่องดีๆที่มันเกิดจากชีวิตจริง อาจจะมีความฝันที่เกี่ยวกับความต้องการของเรา และอาจจะมีความฝันที่มันไม่ดีที่มันเกิดจากภาวะอารมณ์ของเราด้วย แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเราด้วยเหมือนกัน
จริงๆ หนูคิดว่าความฝันของคนพิการไม่ได้ต่างกับคนอื่นเลย คำถามหนึ่งที่คนถามกันเยอะๆ ก็คือว่าเวลาอยู่ในฝันเรานั่งหรือเราเดิน เท่าที่จำความได้อะมีทั้งสองแบบเลย หรือเช่นเดียวกันเราเคยถามเพื่อนตาบอดว่าเวลาเป็นคนตาบอดแล้วอะยังฝันไหม เพื่อนตาบอดก็บอกว่ามันก็เป็นทั้งรูปแล้วมันก็เป็นทั้งสีดำนะ คนอาจจะจินตนาการไม่ออกว่าถ้าตาบอดแล้วฝันไหมอะเพื่อนก็ยังยืนยันว่าก็ยังฝัน แล้วก็ฝันไม่ได้ต่างอะไรกับเราอะ หนูไม่รู้เป็นอะไรบางช่วงหนูก็จะฝันแล้วแบบมันต่อกันหลายวันด้วย ฝันวันแรกใช่ไหมคะ มีอะไรให้เราตัดสินใจในฝันแล้วเราก็ตัดสินใจไปแบบนึง พอวันต่อไปเราฝันเหมือนกันหมดเลยทุกอย่าง ก็พอมาถึงช่วงตัดสินใจตรงนั้นอะเราก็นึกไป เอ๊ะ เมื่อวานอะเราทำอีกแบบนึงนะ แล้ววันนี้เราลองเปลี่ยนดู หนูเคยฝันซ้ำกันอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์เลยอะ
ฝันต่อไปนี้มันอาจจะฟังดู หลุดโลกนิดนึง ต้องบอกไปก่อนว่าผมชอบดูพวกอะไรแนวโปเกมอนแนวแฟนตาซีนะ ก็ฝันว่าได้ไปผจญภัยล่าขุมสมบัติโดยปล่อยพลัง อีกฝันหนึ่งที่จำไม่ลืมก็คือฝันว่าผมได้ได้เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น ฝันว่าผมผมได้มีร่างกายที่มันดูมีความเป็นชายมากขึ้น ดู masculine มากขึ้น ซึ่งมันก็สะท้อนกับว่าการข้ามเพศเป็นบุคคล non-binary และ transmasculine ด้วยเช่นกันนะครับ
จริงๆ หนูว่าฝันมีทุกแบบเลยอะฝันไร้ขีดจำกัดสุดๆอะแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นในฝันมันมักจะพ่วงหรือว่าแบบได้รับอิทธิพลจากความเป็นจริงแล้วกัน ขนาดในชีวิตเราไม่เคยเดินได้อะในฝันเรายังเคยเดินได้เลยอะทั้งๆที่เราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าการเดินมันเป็นยังไงนึกออกปะอันนี้ไม่ใช่แค่ฝันเราด้วยเราไม่แน่ใจว่าทำไมเพื่อนๆเราชอบฝันถึงเราแบบเดินได้ เขาก็จะมาบอกว่าเออเมื่อคืนอะฝันถึงแกนะฝันถึงหนูนะแล้วแบบหนูเดินได้นะในฝันอะไรเงี้ยแต่ในช่วงแรกๆตอนเราได้ยินอย่างเงี้ยเราเฟลนะตอนเราเด็กๆอ่ะคือญาติเราอย่างเงี้ยค่ะเขาจะฝันว่าเออเราเดินได้แล้วทีเนี้ยพอเขามาพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกดดันเราด้วยว่าเดี๋ยวก็หายญาติฝันดีวันก่อนป้าฝันดีนะว่าในฝันหนูเดินได้เก่งเลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็เดินได้เขาก็จะมาตบบ่าเราอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าฝันเรามากดดันเราทั้งๆที่แบบว่าเออเรารู้ว่ามันมันไม่จริงมันเป็นแค่ฝันใช่ไหมคะแต่พอโตขึ้นมาก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าแบบคือถ้าเป็นเพื่อนๆกันคนใกล้ตัวไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสถ้าเขาไม่ได้มี react ว่าแบบนี่เป็นลางที่ดี เป็นลางบอกเหตุที่ดีว่าเดี๋ยวหนูเดินได้อะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ชีวิตจริงก็เคยเคยเจอเหตุการณ์ทั้งถูกไม่ยอมรับ ถูกรังแก แล้วก็ถูกหักหลัง มันก็เริ่มตามมาสะท้อนในความฝันด้วยเช่นกันนะคะ และมันจะมีความฝันบางความฝันเนอะที่ฝันว่าเจอความรุนแรงบางอย่าง เจอการทรยศบางอย่าง บางอย่างมันเหมือนกับความกลัวไปเองของผมเอง แต่บางอย่างมันก็เหมือนสะท้อนกับความเป็นจริงเหมือนกันที่ว่าเออพวกเราเนอะผู้พิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีระบบประสาทที่หลากหลาย แล้วก็เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วย แน่นอนว่าแต่ละวันเราก็ต้องมาเจอกับการเลือกปฏิบัติ ต้องมาดีลกับความกลัวในแต่ละวันที่ว่าจะมีใครยอมรับเราในฐานะที่เรามีอัตลักษณ์ทับซ้อนอย่างตรงนี้ไหม
ฝันที่อยากเห็นเหรออืมจริงๆไม่ค่อยอยากฝัน <laughs> เวลาฝันดีมากๆตื่นมาก็แอบเสียดายอยู่นะคะ เรารู้สึกว่าเออทำไมบางเรื่องที่เราฝันมันไม่ถึงไม่เป็นความจริงนะ บางทีเราฝันง่ายมากๆเลย เช่นแบบว่าฝันว่าตัวเองเฮ้ยไปที่นี่สะดวกจังเลย หรือแบบว่าเดินเข้าไปดูหนังในโรงกับเพื่อนได้ แบบที่เราไม่ต้องเขาไม่ต้องมาแบกเราอะเออเราเราขึ้นไปดูได้เลย คือบางทีมันเป็นฝันง่ายๆมากๆที่จริงๆเราไม่อยากให้เป็นแค่ฝันอะมันควรจะเป็นความจริงได้
ฝันว่ามีการงานที่มั่นคง บุคคลอัตลักษณ์ทับซ้อนเนอะเราอยากจะอยู่ในความรู้สึกที่มันให้พวกเราได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความฝันที่อยากจะมีคนที่รักเรา เข้าใจเราอย่างที่เราเป็น เคารพเราอย่างคนเท่าเทียมกัน